Shockwave คืออะไร ดียังไง ใช้กับใครได้บ้าง ไปดูกันค่ะ
แฟงครับ โยค่ะ หมอเมย์ค่ะ พบกับพวกเราในรายการสาระ5นาที
สวัสดีค่ะ ยุ้ยนะคะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินการรักษาโดยการใช้คลื่น shockwave กันมาบ้างแล้ว หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าคลื่น shockwave เป็นยังไง รักษายังไง วันนี้ยุ้ยจะมาพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับตัวคลื่น shockwave กันค่ะ คลื่น shockwave นะคะ เป็นคลื่นกระแทกที่ให้พลังงานสูงค่ะ โดยมีความลึกอยู่ที่ประมาณ 2-6 เซน โดยการใช้งานของคลื่น shockwave เนี่ยจะสามารถใช้งานได้ทั้งกล้ามเนื้อ ทั้งเส้นเอ็น แล้วก็ทั้งตัวของกระดูกค่ะ คลื่น shockwave นะคะ จะแบ่งเป็น 2 ชนิดด้วยกันก็คือ radial shockwave แล้วก็ focus shockwave มาดูที่คลื่น radial shockwave กันก่อนนะคะ คลื่น radial shockwave ก็คือจะมีลักษณะของคลื่นเป็น ตามชื่อเรียกเลยก็คือเป็นคลื่น radial ที่มีลักษณะของการกระจายออก แล้วก็เป็นลักษณะของเป็นวงกลม โดยความเข้มของคลื่นเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณของส่วนต้นมากกว่าส่วนปลาย ความลึกก็จะเท่ากันของคลื่น shockwave ก็จะแล้วแต่หัวโผล่นะคะ โดยเวลาที่ใช้คลื่น radial shockwave เนี่ยเราจึงมีความรู้สึกตรงบริเวณผิวมากกว่าตรงบริเวณส่วนด้านในนะคะ 2 ก็คือ focus shockwave ค่ะ ตัว focus shockwave จะเป็นลักษณะของคลื่นโฟกัส ลักษณะของคลื่นเนี่ยนึกภาพตามก็จะเป็นลักษณะเหมือนแสงที่มาตกกระทบกับเลนส์นูนนะคะ โดยที่มีความเข้มเนี่ยจะอยู่ตรงส่วนปลาย เพราะฉะนั้นลักษณะเวลาเรารู้สึก จากการใช้งานของคลื่นก็คือจะมีลักษณะเหมือนมีของที่แหลมๆกระทบเราอยู่ ความเข้มของคลื่นก็จะอยู่ตรงบริเวณของส่วนปลายมากกว่าส่วนต้น เวลาใช้งานเราก็จะรู้สึกเจ็บแบบลึกๆมากกว่าตรงส่วนผิวนะคะ โดย การทำงาน process ของคลื่นของตัว focus shockwave เนี่ยจะอยู่ที่ 24-48 ชั่วโมงค่ะ คลื่น shockwave นะคะ มีคุณสมบัติของคลื่นที่มีประโยชน์กับการรักษาก็คือ อันแรกเลยก็คือ อันที่ 1 ก็คือกระตุ้นการสร้างของหลอดเลือดนะคะ อันที่ 2 ก็คือกระตุ้นการสร้างสารอักเสบ เพื่อที่ทำให้เกิดการซ่อมแซมตัวขึ้นใหม่ของเซลล์หรือเนื้อเยื่อนะคะ อันที่ 3 ก็คือกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน 4 ก็คือลดการเกร็งของกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ 5 ก็คือช่วยคลายตัว trigger point หรือจุดกดเจ็บ ค่ะ โดยคลื่น shockwave สามารถใช้ได้กับผู้ที่มีอาการดังต่อไปนี้ค่ะ ก็คือ 1 คือผู้ที่มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นจากการเล่นกีฬานะคะ 2 ก็คือผู้ที่มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อเรื้อรัง อย่างเช่นกลุ่มอาการ office syndrome นะคะ 3 ก็คือกลุ่มอาการบาดเจ็บของเส้นเอ็นหรือข้อต่อ อย่างเช่นพวกอาการรองช้ำหรืออาการ frozen shoulder หรือโรคข้อไหล่ติดแข็งนะคะ 4 ก็คือผู้ที่มีลักษณะของกระดูกร้าว หรือเรียกกันว่า stress fracture ซึ่งมักจะพบมากในกลุ่มของนักวิ่งนะคะ แล้วก็ 5 ก็คือกลุ่มที่มีอาการอักเสบเรื้อรังตรงบริเวณเส้นเอ็นจนมีเขาเรียกว่าหินปูนมาเกาะตรงบริเวณนั้นๆนะคะ อย่างเช่นตรงบริเวณส้นเท้า หรือตรงบริเวณหัวไหล่นะคะ โดยลักษณะเด่นของตัวคลื่น shockwave เลยก็คือ การลงลึกของคลื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสามารถรักษากลุ่มของกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงบริเวณลึกๆได้ค่อนข้างดีนะคะ อย่างเช่นตรงบริเวณกล้ามเนื้อก้น หรือตรงบริเวณของกล้ามเนื้อขาค่ะสำหรับความถี่ที่ใช้ในการรักษานะคะ Radial Shockwave เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1 ครั้งต่อสัปดาห์ ส่วน Focus Shockwave เนี่ยจะสามารถใช้ได้ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ โดยระยะเวลาที่ใช้ในการรักษาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับอาการที่เป็นค่ะ แล้วก็การดูแลตัวเองร่วมไปด้วย โดยการดูแลตัวเองนะคะ ควรจะมีการยืดเหยียดเป็นประจำ ลดการใช้งานหรือว่าการปรับกิจวัตรประจำวัน เหล่านี้ก็จะช่วยทำให้อาการปวดหรืออาการบาดเจ็บหายได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานของคลื่น shockwave นะคะ สามารถทิ้งคำถามไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย หรือ inbox มาสอบถามเราได้เลยค่ะ ที่ทางเพจ May Clinic คลินิกนักวิ่งโดยหมอเมย์แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ